สวัสดีครับ พบกับช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับ วันนี้ก็เข้าเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเป็นไก่ทอดคอนเฟกนะครับ คอนเฟกก็เป็นอาหารเช้าที่แบบ คุณหนูๆชอบทานตอนเช้าก่อนไปเรียนหรือว่าจะทาน จะทานกับนม แต่วันนี้ผมจะเอาคอนเฟก เอาจะใช้คอนเฟกเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารวันนี้นะครับ ก็เราจะใช้สันในไก่มาทอดคอนเฟกกันนะครับ ก็ทำให้คอนเฟกดู เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับ คุณหนูๆทางบ้านนะครับ จะได้ ลองรับประทานคอนเฟกแบบที่ไม่เบื่อกันนะครับ เราลองมาทอดกันดูเดี๋ยวจะมีวิธีการทำหรือเทคนิคยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ครับวันนี้ผมใช้เป็นสันในไก่นะครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ เรามาตกแต่งกันนิดหน่อยนะครับ ก็จะมี คอนเฟกนะครับ คอนเฟกนี้ก็จะเป็น วันนี้ผมใช้เป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็รสข้าวโพด ก็นี่เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ก็ไข่ไก่ เดี๋ยวเรามาเตรียม สันในไก่ก่อนนะครับ เอาไปที่ตลาดสันในก็จะเป็นชิ้นขนาดนี้พอดีเลยครับ เราก็จะ เลาะเอา ส่วนที่เป็น เอ็นนะครับ เข้าออกแต่งเขานิดหน่อย ตรงนี้นะครับเอ็น เอ็นตรงนี้เราไม่เอานะครับ เพราะว่ามันจะเหนียว นี่ครับตัดออก ตัดออกแล้วเดี๋ยวเรามาหมักไก่กันนะครับ เอาตรงนี้ลงไปก่อน นะครับ ก็ ก็จะมาหมักไก่ มันก็จ โรยพริกไทยดำป่นนะครับ พริกไทยดำป่น ก็เกลือป่นนะครับ แป้งก็ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ กดไปเลยนะครับ กดคอนเฟกให้ เขาป่นนิดหน่อยนะครับ ผมเกล็ดขนมปังลงไปหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะ เอาไก่นะครับ ชุบแป้งก่อนนะครับ ก็ ชุบไข่นะครับ ก็มาชุบเกล็ด ขนมปังกับคอนเฟลกของเรานะครับ แป้งชุบไข่ชุบแล้วก็มาชุบคอนเฟลกนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับสวยไหมครับเดี๋ยวเราเอาไปทอดกันนะครับ นะครับเราไปเตรียมน้ำมันทอด ก็ ดีได้ที่นะครับผมก็จะ นำไก่ลงไปทอดนะครับ พยายามช้อนเศษ คอนเฟกที่ลอยอยู่ในน้ำมันออกเนี่ย ถ้าซอสแบบง่ายๆนะครับก็จะมี ครับมายองเนสนะครับเป็นมายองเนส รสธรรมชาตินะครับ สับกระเทียม กระเทียมลงไปนะครับ ตามด้วยหอมแดง แล้วผมก็จะมีมะกอกดำนะครับ ก็จะ สับเขา ครับผมก็จะ เติมเกลือ ไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ น้ำตาลทราย พริกไทยป่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ได้ ทาท่าแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป จัดจานกันดูนะครับ ว่า ครับ ก็มาลงจานแล้วนะครับนะครับไก่ทอดคอนเฟลกนะครับกับ ทาท่าซอสแบบ ของเรานะครับ กับทาท่าซอสครับ เสร็จแล้วนะครับกับ ไก่ทอดคอนเฟลกนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะทำให้เนื้อไก่นุ่มแล้วก็คอนเฟลกก็จะมีความกรอบแล้วก็หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ นะครับเพราะว่าผมใช้เป็นคอนเฟลกรสสตรอเบอรี่นะครับก็ ก็ทาท่าซอสก็จะมีความเปรี้ยว ก็หอมหวานมันเค็มนะครับก็อร่อยเข้ากันได้ดีกับ ไก่ทอดคอนเฟลกมากเลยครับลองทำตามให้น้องๆดูนะครับ ทำตามให้น้องๆรับประทานดูนะครับ จากที่เคยกินคอนเฟลกกับนมตอนเช้านะครับก็ลองเอามาเป็น ชุบไก่ทอดนะครับแล้วก็ก็จะได้ความกรอบของคอนเฟลกนะครับ อืม เอาละครับยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ แล้วอยากให้เราทำ เมนูอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกับข้าวบ้านอ้ายนะครับในเพจ อ่า เฟซบุ๊ก แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับกับข้าวบ้านอ้ายครับผม วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับกับ ไก่ทอดคอนเฟกนะครับ สวัสดีครับ